หอมจังเลย อ่ะ คนนี้เราหอมไหมคะ
เขาบายบาย <laughs> เขาโชว์ให้ดูแล้วนั่น ไหวแล้ว ไหวไหม ไหวไหม รอพ่อมาแล้ว พ่อบอยมาถึงแล้ว โอ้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  ใครไปอ่ะ ใครไปลูก อาร์ชี่ไปแล้ว อ๋อ ปิดประตูเลยนะลูกนะ ปิดประตูไว้เลย เอ้ย เก่งมากเลย ระวังนะ ระวังเท้านะ ระวัง ระวังนะ พ่อ เก่งมาก พอแล้ว ทิ้งขยะเนาะ เราอย่าไปทิ้งขยะ ไม่ ไม่ ยายจะไปทิ้งขยะได้ไหม ได้ไหม ยาย หนูจะไปทิ้งขยะใช่ไหม อ่ะ ทิ้งขยะนะลูกนะ ไป โอ้ ไม่ต้องติดค่ะ มันออกแล้ว ไป ไปทิ้งขยะเลย ไปค่ะ ทิ้งขยะเลยนะ ไป ไป ยายดูอยู่ ยายดูอยู่ว่าทิ้งขยะตรงไหน ทิ้งขยะอยู่ตรงไหนนะ ถังขยะอยู่ตรงไหนนะ ทิ้งดูสิ โอเค ทิ้งลูกทิ้ง อ่ะ ทิ้ง อึ๊บ เอาทิ้ง อ่ะ ปัดมือด้วย เออ ปัดมือด้วยเด้อ เอามาทีนี้มา โอเค โอ้ มันจูงแขนยายไปเบิ่ง ใส่ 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 ไหน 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 ของพ่อ เขิน เขิน
พลอยมา สายตา สายตาดิ พลอย ทำสายตากัน ทำสายตายังไงใส่ยายอ่ะ ไปพ่อ พ่อ พ่อหลวง
เอ้ย มาจูงมือเฮาไปเบิ่งว่าพ่อนั่งอยู่หั่น กำลังใจมาแล้ว
พ่อ
เรียกมาฮอดอันแม่เพิ่นหลับก็เลยบ่ทันได้ขึ้นไป
ไหว้ปู่ ไหว้ปู่
ฮู้จักว่าเฮาไลฟ์สดพร้อมพุ้นเด้ เวลาเฮาจับกล้องสิเหลียวเบิ่งกล้องแล้วก็ขอดาว พุ้นเด้เพิ่นว่า เมื่อวานนี่ให้แม่บ่ให้เฮ็ดอัน อยากถ่ายรูป อยากเป็นยูทูบเบอร์
ดี ผู้ใดน้องพลอย
พลอย ดาว <laughs> คุณยายมือนิ้วบังกล้องเตะ <laughs> แม่ว่าสิหาอันซื้อกล้องแม่ โอ้ย หยังก็ขาตั้งกล้องแม่ อันที่เขามันหมุนได้ไปนำเฮา อันแม่เห็นเขาเฮ็ดรีวิวคือยังดีเลย เฮาตั้งไว้แล้วเฮาย่างดูๆ เด็กน้อยก็ย่างดูเนี่ย
เดี๋ยวต้องให้แอนสั่ง
จังไดเนาะ ในนาสดา ย่านแม่ เห็นว่าแม่สั่งไปได้กางเกงยีนสองตัว โอ้ย ขาดขาดซะละ
ว่าล่ะ อันสั่งเสื้อมา อันเสื้อยืดนั่นก็บ่เป็นตาใส่บัดนี้ บางหันนี่เห็นเขาโฆษณาแจ็คเก็ต เลื่อนไปเลื่อนมาไปเจอ โอ้ มันคืองามแท้ ว่าซั่น 800 นึง ซื้อไปอีกอะ โอ้
ได้เสื้อติ หรือได้หยัง
ได้เสื้อแต่มันขี้ลาย
อ๋อ บ่ตรงปก ใครสินอนเว็นบ่ นอนเว็นบ่
นอนเว็นไปไหน
ยัง
นอนพักเช้า งานแม่โอมันจักโมง
จัก แม่ก็ให้ได้ฮู้อยู่ ให้ได้โทรหาไอ้เหม็นอยู่นี่
แต่งตัวแบบใด
รู้แต่ว่าอัน
สีใด
โทนสีอัน สีโอรส สีอันนั้น